ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่สี่ห้าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมาตามหาตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะหรือว่าซ้ำเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าใกล้มือ ใกล้มือใกล้เว้นมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ว่าปู่เฮายังย่ำอยู่ตัวเก่าหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เฮามาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ต้นเศรษฐีว่าซั่นตั่ว
ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะการค่
นมัสการครับพระอาจารย์
เออ
ะ
ครับ
เจริญพรเฮงๆรวยๆอากาศก็อบอ้าว
ค่ะ ขึ้นฮอด ค่ะ อันนี้เกือบสิเปาะหม้อไปทางโค้งสุดท้ายแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
โค้งสุดท้ายสรุปโลด
สรุปแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
อ๋อสรุปโค้งสุดท้ายแล้ว
สรุปโลด เพราะว่า เลขอาจารย์ บ่มีเปลี่ยนแปลงคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็สิไคอยู่ดอก ก็สิบ่ดังปานใดเพราะว่าบ่ไปชนของผู้ใดมากมาย
อืม
อันนี้ อันนี้สองตัวล่าง
อืม
สองตัวล่าง
มันบ่ซ่อนจังไดมันเต็มเต็มแล้วตัว
อ่า
อาจารย์
อ่าก็ออกมื้อตั้งแต่มื้อแรกพุ่นเดะล่ะตั้งแต่พู้นตั้งแต่
มันแท้ ค่ะค่ะ ว่ามันทุกสำนักอะ
อ่า
ค่ะเลขเลขมันโอ้
เพราะว่าอาจารย์เด่นให้
แสดงว่ามันมาแห้งเนาะอาจารย์เนาะค่ะ
ข้างบนติดสองกับสาม
อืม ค่ะ
แต่ว่าตามสูตรแล้วมันก็ตัวนี้ล่ะหาสองสองหาวิ่งหาตัวเดียว
ห้าเจ็ด ห้าสองอืมค่ะ แต่ว่าเพียง
ก็วิ่งหาร่องเจ็ด
เพียงเด่นคนละตัว
ตัวนี้ก็เบาๆแน่มันไปบน
ค่ะ
ไปบนเจ็ดสอง
อืมเจ็ดสอง
ล่างนี่ก็มีเน้น
ค่ะ
ๆ ชุดโต๊ด
จุดโตด
ชุดโต๊ดนี่บ่ผิดจักเที่ย
ค่ะ
งวดที่แล้วทั้งบนทั้งล่างเด้
ค่ะ
งวดที่แล้วศูนย์แปด กับศูนย์สาม สามศูนย์แปด
ค่ะ
วันนี้ตัดออกมาได้ซ้ำนี้
ค่ะ
แต่ว่าชุดเต็ม ชุดเต็มตัดออกมาแล้วเหลือซ้ำนี้ชุดโต๊ด
อืม
อันนี้เต็งโต๊ดนี่เรียบเรียงสอง เรียบเรียงสามตัวตรง แล้วก็สามตัวโต๊ดให้เรียบร้อยสองตัวตรง
อืม
ต่อกับกลับกลับน้ำก็ดีไผมักตัวใดอยู่ในนี้ล่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดตัว
ค่ะ
แปดตัวก็ไผมักบนเอาแตะบนไผมักล่างเอาแตะล่าง
อืม
มักกลับไว้หน่อยนึงอ่ามันเป็นมันเป็นหวยชุด
ค่ะ
หวยหาตัวก็มี สองสามห้าเจ็ดเก้า เอฟ ซี คันมักหวยหาตัวก็สองสามห้าเจ็ดเก้าเด้อ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นหนีเลขกันเลขกันนะมันอันหลาย
อืม อืม
เพราะเลขอาจารย์ส่วนมากนี่คันออกไปแล้วมันก็อัน
อืม
อ่านะเพราะเลขอาจารย์ถ้าเขาติดตามกันอยู่เพราะว่า
อืม
อยู่ทางภาคกลางทางภาคเหนือนี่ก็ห่วยอ่ามันก็มีสองสามห้าเจ็ดเก้าเลขหาตัวเด้อ
ค่ะ
หาตัวบน
หาตัวบนกลับด้วย
อ่าฮะ
อาจารย์กลับน้ำติน่ะมันคือช่องคือช่องเต็มหน้ากระดาษหนึ่ง
กลับด้วยว่าซั่น
ใช่
นั่น โอ้สองห้ายังบ่ทันได้กลับ
ยังบ่ทันกลับมันเป็นมันเป็นเลขชุดโต๊ด
โอ้ ชุดโต๊ด
คู่โต๊ดบนคู่โต๊ดล่างหั่นนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเป็นชุดแต่งโต๊ด
อืม
อ่า
บัดนี้ถ้าถ้าถ้าเน้นเน้นได้บ่ค่ะอาจารย์ ตัวใดตัวหนึ่งตัวมักในใจ
ก็เน้น นี่เด้ก็มีสองกับสามนี่เด้
มีเท่านั้นแม่นบ่ค่ะ
อ่าก็มีส่ำนี้
บ่สมมุติว่าถ้า เอฟ ซี เพิ่นอยากเอาสามตัวเน้นๆจังซี่นะคะ มีมีมีเน้นบ่ค่ะอาจารย์
มี อ่ามี
มีอยู่เนาะค่ะเนาะ
ระดับต้นเศรษฐีบ่ต้องห่วง
<laughs> ค่ะ
มีให้สะใจพูน้
โอ ค่ะโอ้อยู่พุ่นอยู่พุ่นบัด
มักแบบใด เออพี่มีฮอดเลขดับ
ค่ะเอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง อืม
เลขดับก็มี
ค่ะ
งวดที่แล้วก็เน้นนั่นแหละก็ศูนย์สามตัวเดียวตัวงวดที่แล้ว
อืม ค่ะอาจารย์
สามศูนย์แปดตัดออกซื่อๆนี่
ค่ะเขาอาจารย์ได้สามตัวบ่อาจารย์
เฮ้ยเหลือแต่สามศูนย์เจ็ดนั่นล่ะอันนี้เลขดับ
อืม อันนี้เลขดับบ่ค่ะอาจารย์
นี่เลขดับ
อ๋อแคปแคปหน้าจอ
เลขดับร้อยกว่าตัวพุ่นละอันนี้ตัดออกมาสำคัญสำคัญซื่อ
อืม
เลขดับร้อยกว่าตัวไผเบิ่งในคลิปในหยังก็สิเห็นน่ะเลขดับเลขดับร้อยกว่าตัวพุ่นละ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มีจักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบตัวไปกลับ
ค่ะ
อ่าก็บ่กองสลากบ่มีเลขดับหรอกแต่ว่าเราเฮ็ดขึ้นมาเพื่อลดต้นทุนซื่อ
ค่ะอาจารย์สี่ห้าห้าสี่นี่คือดับแน่นอนแม่นบ่อาจารย์
ดับขาด
ดับขาด
ดับดับขาดดับขาด
ดับขาดเลยเนาะ
ดับขาด
อืม
บ่มีบ่เป็นแต่ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็คันเลขชนมื้อนี้ก็ซื้อน้อยๆเอาเนาะก็มักมักไผมักมัน
อืม ค่ะ ค่ะค่ะเธอเธอผู้เพิ่นมักเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าแนวทางแนวทาง
อืม อืม
นี่เด้คู่เดียว
โอ้ คู่เดียวโคโล
มันมันสิไปส้นไผนี่
ค่ะ
สามเก้าเก้าสามนี่
อืม
งวดที่แล้วก็ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะตัดออกเหลือแต่ศูนย์เจ็ดกับอัน
ค่ะ อืม
นั่นทันตัวข้างบนข้างล่างก็ศูนย์สามคู่เดียวตัวมันมีสามตัวก็เน้นนี่ศูนย์สาม
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้ข้างล่างให้ตัวนี้
ค่ะ
ห้าสองสองห้า
เน้นที่ห้าสองนะคะข้างล่าง เลขล่างเน้นที่ห้าสองค่ะ
อืม อืมห้าสองสองห้าอืม
อืม บาดนี้เฮาสิเอาตัวคู่เน้นขึ้นมาสอนเลยอาจารย์บัดนี้เพราะว่า รู้สึกว่าโทรศัพท์สิขยายบ่ได้ค่ะ
อืม เนี่ย เอานั่น
โอเคค่ะ
ก็มีซ้ำนี่
ค่ะ เอาเอาคู่แข็งๆนี่เลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อคู่แข็งๆคู่เน้นๆค่ะ
เออ ไผมีเงินก็
อืม
วิ่งเอาโลดบ่มีเสียสองตัวนี่มาตัวหนึ่งสองตัวนี่ก็มาตัวหนึ่ง
อืม
ชอบตัวอาจารย์เน้นก็เอา
อืมอาจารย์เน้นห้า
อ่าเน้นก็เอา
เน้นห้าล่างนะคะพี่น้องหาสองค่ะอาจารย์นั่นเน้นหาสองค่ะ
อืม สองห้าห้าสอง
สองห้าห้าสอง
กลับนำเดี๋ยวสิว่าบ่กลับ
ค่ะ
เพียงแต่เฮ็ดตัวตรงให้ซื่อๆนี่ตัวบ่ได้กลับยากนี่
ค่ะให้เขาเจ้ากลับเอาโลดอาจารย์ อืม สามสามเหรอ
เออกลับให้ด้วยนี่ตัวนี้รถตัวเดียวโคโลเลยสามสามนี่
อืม อืม แต่ว่าเลขเลขอาจารย์
<laughs> เออ
<laughs> กลับให้ด้วยเลยสามสาม
<laughs> เออ
อ่า
สามสามเก้านี่เป็นเลขที่สวยสดงดงามเพื่อนเนาะอาจารย์เนาะ
มันก็ว่าไปตามสูตร
อืม
สูตรมาจั่งใดก็ไปจั่งซั้น
ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอแล้วเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้พิจารณา
เพราะว่ามี เลข คันไผประหยัดเงินก็นี่โลดบ่ต้องกลับยาก
อืม เนาะอาจารย์เอาคู่เดียวโคโคโลเลย
อ่าบอกเจ้ามือกลับให้ก็ได้
<laughs>
<laughs> กลับให้แน่ว่าซั่นโลด
กลับให้แน่
ค่ะ
อ่านั่นน่ะเอาก็มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันฟ้าวไปหาซื้อเดี๋ยวมันสิซื้อบ่ได้มันอั้นคันเลขอาจารย์ออกไปมันสิอั้น
ค่ะ
เออนำบ้านเขาเจ้าบ่รู้หรอกแต่ว่าทางไกลเขาเจ้ารู้
อืมแม่นอยู่
อ๋อครับผมแม่นอยู่
เพราะว่าส่วนมากมันสิมีแต่
ว้าย
เอฟ ซี ทางไกลเด้ออาจารย์
แต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่พู้นเนาะมาเนาะ
ค่ะ
สร้างมาหกสำนักแล้ว
ค่ะ
บ่มีไผรู้ซื่อตัวแถวนี้
ค่ะ
<laughs>
บัดบัดนี้เราสิได้แกล้งแจ้งสามตัวเข่งๆเนาะอาจารย์เนาะ
เออก็เบิ่งเอา
เนี่ย
สามตัวปีที่แล้วแตกสี่เที่ยพู้นตั่ว
สาม
อืม
สามตัวตรง
สามนี่ก็สามสามเก้า
สามตัวตรงสามเที่ยสามตัวโต๊ดเที่ยหนึ่งเป็นสี่เที่ยปีที่แล้วแต่ว่าบ่ไปตรงกับหวยดังเขาเจ้ามันบ่ได้
อืม ค่ะ
บัดปีนี้เนี่ยเริ่มมานี่สามศูนย์แปดแตกไปแล้วเด้บัดนี้
อืม
อ่า
อาจารย์
เออนั่นน่ะโว้ยคักปานหยังนั่นน่ะ
<laughs> นะ
เออตรงเป๊ะเลย
สามเก้า
อืมตรงกันเป๊ะเลย
นั่นน่ะ
สามสามเก้านั่นเลยสามตัว
ปีนี้บ่แน่เด้อาจสิเทื่อแรกเด้สามตัวนี่
เนาะอาจารย์อืม
อืม
แล้วก็มีสามเจ็ดสองหก
แต่ว่าคันไผ
สามเก้าอ้าวหกสามเก้า
อืม
ไผอยากไอ้นั่นก็นี่แหล้ว
อืม
บ่เคยพลาดนี่
อืม
เอาโลดนี่
อ๋อครับผม
นี่บ่เคยพลาด
อืม
เนี่ยอันนี้ก็สามตัวหน้าสามตัวท้ายได้สาวธกสสาวออมสินธกสออมสินนี่ออกวันที่สิบหกเด้
ค่ะ อืมแม่นมันบ่เลื่อนบ่บ่เลื่อนนำนำเลขใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
ธกสออมสินออกวันที่สิบหกเด้อืม เออหรือเสียวตัดจังสีก็ได้ธกสออมสินนะ
อืม ค่ะ
เนี่ยซ้ำนี่ก็ได้
อืม
สามตัวตัวตัวเด่นมันตัวนี้
โอ้มีรางวัลใหญ่นะครับ
ตัวนี้
ตัวหน้าตัวหลังเนาะครับเนาะโอ้ครบสูตรเลยพระอาจารย์เป็นเฮ็ดให้นะครับ
อืม ครบสูตรอันนี้คือชุดโต๊ดมันบ่เคยพลาดเอามาลงให้
อืม
อ๋อครับผม
แต่ว่าเที่ยวที่แล้วชุดโต๊ดสามตัวนี้เอาสามศูนย์แปดออกเอาสามศูนย์
อืม
อ๋อ
เจ็ดลง
ครับผม
แต่ว่าชุดโต๊ดเต็มอ่าคันลงเต็มอันนี้ก็มีชุดเต็มคือกันแหละแต่ว่าชุดตัดมาให้ซื่อ
อืม
ตัดนี่เด่นตามสูตรนะเด่นตามสูตร
ค่ะ
เลขห้าตัวก็สองสามห้าเจ็ดเก้าพระเจ้า
สาม
อืม
หู้อยู่ดอกเลขห้าตัว
ครับ
ค่ะ อืม
อ่า
โอ้สามห้าเก้า
เออนี่แหละตัวตรงเลย
อืมสามห้า
อืม
ตัวตรง
เก้าครับ
อืม
นี่คัดตัวตรงมาให้แล้วนี่แต่ว่าชุดโต๊ดอ่าเป็นชุดโต๊ดเต็งโต๊ดอันนี้ก็คู่โต๊ดไผมักก็ไปเป็นคู่โต๊ดได้
อืม
ส่วนเลขวิ่งมันก็เนาะมันก็นี่ละสำหรับออกกำลังกาย
อืม
มักตัวใดเอาโลด
อืม
ข้างล่างนี่ละนี่ข้างล่าง
อืม
สองหางนี่ เน้นๆแต่ว่าอันนี้มามันอันนี้มาข้างบนเนาะ
อืม
นี่เด้นี่มาข้างบนตัวนี้
อื
อืม
ม
ตัวนี้คันแม่นซื้อลอตเตอรี่เนาะ ลุ้นบนรวยล่าง เลขออกล่างเรา มาลุ้นบนบัดนี้ลอตเตอรี่อ่าเป็นจังซั่นเด้
อืม <laughs>
ครับผม
ลุ้นล่างรวยบนแม่นบ่เออชุดเดียวเด้นี่ชุดเดียวกัน้
ครับผม โอ สามเจ็ดสองเลยเนาะอืม
อ่า มันมันก็บ่แน่ได้เจ็ดสองบนเจ็ดสองล่าง
ครับผม
แต่ว่าพี่ตัวมันเน้นตัวเด่นคือตัวนี้
อ๋อ เด่นอยู่ที่สามเก้านะครับเอฟซีเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
ตัวเด่น อ่านี่ตัวเด่น
เอฟซี เอ้ย สามเก้าเลย
สามเก้าเด่นไปที่บน
พระอาจารย์
แห่งเน้นไปเที่ยวกองสลากตัวนิมิต
ครับผม
อืม
นิมิตไปเที่ยวกองสลาก อ่าไปเห็นเขา
อ๋อ
เห็นเทวดากำลังเตรียมตัวสิจัดงานใหญ่มีบายศรีมีหยังเนาะเทวดาเขาจัดงาน
ครับผม
ก็เลยถามเขาว่า
อืม
อ่าเตรียมสิจัดงานอิหยังเขาว่าสิจัดงาน อ่า ครบรอบ แปดสิบเอ็ดปี อ่าวันมาฆบูชาใหญ่ว่าซั่น
โอ
อืม
บัดนี้เขาว่าอาจารย์
้
อ่าว่าอาจารย์ว่า พระนี่คือมาเที่ยวกองสลากกันดูแถวว่าซั่น
อ่า
อืม
คือมาเที่ยวกองสลากหลายแถวว่าซั่น
ครับผม
มาเอาเลขติว่าซั่น อาตมาก็เลยถามว่าบ่ล่ะ อาตมาเห็นท่านเทวดานี่ จัดบายศรีจัดอะไรเต็มเตรียมจะจัดงานอะไรว่าซั่น
อ๋อครับ
เทวดาเพิ่นว่าเป็นพระยังมีความโลภอยู่บ่ว่าซั่นห้วย อาตมาก็เลยว่าเอ๊ะสงสัยพระสิไปเอาหวยหลายเลขหลายเดะนี่
อืม
อ่า
มันก็เลยถามว่าเทวดาจะทำอะไรว่าซั่น ทำไมจัดงานกันเทวดาไปหลายเนาะงานรวมบุญ
ครับผม อ่า
ว่าเตรียมงานจะจัดงานครบรอบแปดสิบเอ็ดปีในวันมาฆบูชาวันพระใหญ่ว่าซั่น
ห้อย
ห้วย
ห้อยแปดหนึ่งผม
ก็เลย ไปจ้าเดี๋ยว เขาว่าจังซั่นเนาะ
แน่ไป ครับผม
อันอาตมาก็บ่รู้แล้ว
อ่า
แล้วยังบอกอยู่เด้ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
เป็นต้นมาจัดงานยิ่งใหญ่มาตลอดพระคุณเจ้าว่าซั่น
อืม
ครับ
เอ้าท่านก็เลยถามว่างานอะไรล่ะงานครบรอบพุทธศาสนาครบ ครบรอบแปดสิบเอ็ดปีที่จัดงานมา จะอ่าเป็นวันพระใหญ่วันมาฆวันมาฆบูชาเพิ่นว่าครบรอบแปดสิบเอ็ดปี
อืม ครับผม
เริ่มเริ่มจัดมาตั้งแต่สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อ่าครับครับผม
มานี่ว่า ว่าอาตมาว่า มาเอาเลขดิว่าซั่นว้าย อาจารย์ก็เลยว่าเปล่าอาจารย์ บอกว่า เห็นแสงบุญเห็นเขาแบบกำลังเตรียมจัดงานก็เลยมาเที่ยวว่าซั่น
ครับผม
โอ้แสดงว่าพระเมืองไทยเฮานี่ไปเที่ยวกองสลากดูเด้อ
ค่ะ
เนาะ
อ๋อค่ะ
เออมันก็เป็นนิมิตเว้าสู่กันฟัง
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็ได้ลอตเตอรี่อยู่เด้แปดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับแม่นครับแม่น
อ่าได้ลอตเตอรี่อยู่เด้แปดหนึ่งได้
ค่ะ
สามสี่ใบอยู่เด้
ค่ะ
ครับครับครับเป็น
เออ
ค่ะ
ไปได้
เอาเนาะก็เว้าสู่กันฟังซั่นละ
ค่ะ พรพารวยซื้อไว้แต่ตองวดเลยเด้อจัน
อ่า
แปดหนึ่ง
แม่น
ไม่ได้มาแต่ไส
พูนไปเที่ยวโป่งสังมาค่ะ
เออ เออ
ทางทาบอ
อืมอืม
ก็เลยมัก
อืม
ค่ะ อาจารย์เพิ่นนั่นก็เลยเอ้าลองเบิ่ง
ก็เว้าเว้าสู่กันฟังแสดงว่า
ค่ะ
เอฟ ซี นี่หรือว่าอ่ะก็มีแนวแนวทางดีๆปานกันเนาะ
ค่ะอาจารย์คะกับทางช่องทางทีมงานก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะ
เออๆเอาเฮงๆรวยๆเด้อเฮงๆรวยๆอืมๆดีแล้วดีแล้ว
ที่แบ่งปันแนวทางค่ะสาธุค่ะ ค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็น แนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องค่ะ จากปู่สี่หาเฮาเนาะค่ะ เพิ่นมั่นใจ ตัวใดก็คือจังเพิ่นเว้าล่ะค่ะ พี่น้องค่ะจังใดก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวเขาได้หลุดได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่า ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ถือพิษบ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะเพราะว่า ทางช่องก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านมีโชคมีมีชัยมีโชคมีหมานเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันหาเงินหาคำยากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเฮามีโชคมีชัยเนาะค่ะเล็กๆน้อยๆเฮาอาจขี่กระบองแลกสร้างหั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะขี่กระบองแลกสร้างผู้ใดก็อยากได้เนาะค่ะแต่ว่าเฮาต้องวิเคราะห์ก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้แล้วเนาะค่ะบ่ว่าพ่อแม่พี่น้องสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะคิดเงินให้เงินไหลมาคิดทองก็ให้ทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้เนาะค่ะแล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ